สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับกับวันนี้กระผมเท่านินจาพารวยนะครับ ก็กลับมาพบมาเจอกับท่านอีกนะครับ หลังจากนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้วนะครับ ในงวดวันที่นะครับ 16 ตุลาคม 2564 นะครับกับเลขที่ออกก็คือนะครับรางวัลที่1นะครับ386นะครับแล้วก็372นะครับส่วนรางวัลเลขท้าย2ตัวหมุน1ครั้งนะครับออก38นะครับ วันนี้ก็จะมาพบมาเจอกันนะครับ เพราะว่า งวดที่ผ่านมานะครับที่กระผมได้ลงคลิปไปนะครับและแจกสูตรไปก็มีทั้งถูกและผิดนะครับสูตรถูกก็ถูกนะครับสูตรผิดก็มีนะครับครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีโชคมีลาภนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับถูกลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ถูกยังไม่มีโชคไม่มีลาภก็ไม่เป็นไรครับเราก็เดินหน้ากันต่อไปพยายามกันต่อไปนะครับขอให้เล่นอย่างมีสติขอให้เล่นอย่างมีหลักการนะครับครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอคลิปนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปชุดเด่นบนนะครับปักหลัก10บนเดินดีที่สุดนั่นแหละครับครับ ชุดเดิมๆที่สมาชิกถามหาเข้ามาอย่างหนาแน่นอีกแล้วนะครับครับ งวดที่แล้วผ่านฉลุยเลยนะครับ ชนหลัก10บนนะครับ2ตัวของเรานะครับชนกัน2สูตรได้2ตัวผ่านฉลุยเลยนะครับสำหรับงวดนี้ก็ชนกัน2สูตรได้2ตัวอีกแล้วครับครับจะผ่านฉลุยหรือไม่ฉลุยก็มารับชมกันนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมีทั้งสูตรเด่น3ตัวนะครับแล้วก็สูตรปักหลัก10บนนะครับ2ตัวนะครับปักหลัก10บน2ตัวมาตัวนะครับเป็นของเพื่อนสมาชิกอาจารย์ที่อยู่โคราชนะครับส่งมาให้เมื่องวดก่อนโน้นนะครับกระผมก็ได้ลงไปให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันนะครับแต่ว่าวิธีทำสูตรนั้นผมเพิ่งขอได้มานะครับวันนี้ก็จะมาเฉลยให้เลยนะครับว่าวิธีคิดสูตรปักหลัก10 2ตัวบนนั้นเป็นยังไงนะครับมาชมกันนะครับวันนี้มีคลิปมาให้มีสูตรมาให้พร้อมเสร็จเลยนะครับกับ ชนหลัก10 2สูตรก็ได้2ตัวนะครับแล้วก็มีสูตรเดียวๆปักหลัก10 2ตัวนะครับครับท่านใดอยากจะได้สูตรก็รับชมกันต่อไปนะครับครับก่อนอื่นก็ฝากก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลทุกๆ ครั้งด้วยนะครับครับมาว่ากันต่อเลยนะครับ ครับอันนี้จะมาเสนอก่อนนะครับเป็นสูตร ชุดเด่นนะครับ3ตัวที่ผ่านมาในงวดที่แล้วนะครับผ่านมาฉลุยเลยนะครับแต่ว่าตกไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับชุดนี้ ครับก็มาชมกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับท่านสมาชิกใหม่หรือว่า FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ขอความกรุณานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระผมด้วยนะครับเท่านินจาพารวยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของกระผมเท่านินจาพารวยนะครับเพื่อที่จะได้ไว้แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับผมมีอะไรดีๆผมก็จะนำมาเสนอท่านมาแบ่งปันท่านเป็นแบบนี้ประจำประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นเด่น2ตัว3ตัวนะครับปักหลัก10ปักหลักหน่วยนะครับ4ตัว3ตัวชนเด่น2ตัว1ตัวนะครับมีทั้งบนทั้งล่างให้ท่านได้รับชมนะครับครับ เอามาว่ากันเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรที่เดินดีนะครับประจำปี 2564 นะครับท่านสมาชิก FC ที่เข้ามาใหม่นะครับเข้าเดินดีมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับเข้ามาติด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 ทุกงวดเลยนะครับ3ตัวนี้นะครับจะมาเด่น10หน่วย10หน่วย10หน่วยมานะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับ2564 เข้าทุกๆงวดนะครับ พอมาถึงงวดที่แล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับงวดที่แล้วทำออกมาแล้วนะครับได้3 4 5นะครับครับชุดนี้ทำได้3 4 5นะครับกับผมก็มั่นอกมั่นใจว่ามันน่าจะเป็น10หน่วยตามปกติที่เคยผ่านๆมานะครับตามสถิติที่ผ่านมาแต่เผอิญนะครับงวดที่แล้วลอยไปซะที่หลักร้อยครับนี่ไงครับ372นะครับนี่ครับไปอยู่ที่หลักร้อยเฉยเลยนะครับส่วนนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ มาดูว่างวดต่อไปจะเป็นยังไงนะครับจะกลับเข้ามาอยู่ที่หลัก10หลักหน่วยไหมนะครับหรือว่าจะหลุดไปเลยนะครับเพราะว่างวดต่อไป1พฤศจิกายน 2564 นะครับสูตรนี้กระผมทำออกมาแล้วนะครับได้901นะครับ901นะครับส่วนสูตรทางด้านซ้ายมือสูตรนี้ก็เดินมาดีนะครับตั้งแต่ต้นปี 2564 มาตลอดครับติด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 ทุกงวดครับทุกงวดเลยพอมางวดที่แล้วเพรียงพรำซะแล้วครับนี่ไงครับที่ผมบอกว่าสูตรนะครับถึงแม้จะเดินดีสักแค่ไหนนะครับสักวันหนึ่งก็ต้องมีวันผิดนะครับเราไม่ทราบว่ามันจะผิดงวดไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับใช้ดุลพินิจของท่านในการตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้ทุกๆ ครั้งนะครับสถิติก็คือสถิตินะครับตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับครับนี่ครับงวดที่แล้วเลยครับทำได้690ครับเนี่ยครับผมชี้63โดดๆตัวเดียวงวดที่แล้วไม่เป็นนะครับเพราะว่า3ก็ไปอยู่หลักร้อยสูตรนี้ก็หลุดไปนะครับแต่สูตรนี้นะครับ อย่าเพิ่งใช้นะครับงวดต่อไปผมทำดูเฉยๆนะครับได้478นะครับงวด1พฤศจิกายนได้478แต่อย่าเพิ่งใช้ครับเพราะว่าหลุดแล้วก็คือเบรกไว้ก่อนนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับติดหลักร้อยก็ถือว่ายังเดินนะครับงวดนี้ทำได้901นะครับงวด1พฤศจิกายนนะครับ2564นะครับครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่าเรายังมีอีกนะครับ ชนเด่นนะครับ10หน่วยนะครับ2ตัวมาตัวแล้วก็มีสูตรเดียวปักหลัก10นะครับ2ตัวนะครับ นะครับอันนี้งวดต่อไปนะครับสำหรับท่านสมาชิกใหม่ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับสูตรนี้เก็บไว้นะครับถ้าหากว่าท่านอยากจะได้ไว้ใช้นะครับให้ท่านใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับนี่ครับวิธีทำมันอยู่ตรงนี้ครับ ใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับท่าน FC ใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับส่วนท่าน FC เก่าได้สบายไปแล้วนะครับสูตรนี้นะครับ นี่ครับแสนบวกพันนะครับก็ แสนบวกพันครับได้9นะครับ901นะครับตามนี้นะครับตามนี้ครับทีนี้ก็ ชุดนี้อย่าเพิ่งใช้นะครับใช้เฉพาะชุดนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อไปอีกนะครับ ดูต่อไปอีกครับสูตรนี้ครับ สูตรนี้ก็ชัวร์ๆเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ <coughs> ประธานอภัยนะครับก็เดินดีมาตั้งแต่ต้นปีเช่นกันนะครับ ครับตั้งแต่ผมจะย่นเวลานะครับเพราะว่าสูตรมันเยอะนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลานานนะครับก็ย่อมาจาก972เลยนะครับนะครับก็ติดมานะครับ72นะครับ6117นะครับ2725เนี่ยหลุดหล่นไปหลักร้อยนะครับแต่ว่า61เข้ามาคืน50มาคืนนะครับ75มาคืน35มาคืนนะครับแล้วก็71มาคืนนะครับงวดที่ผ่านมาก็372ครับมาทั้งหลักร้อยหลักหน่วย <coughs> ประธานอภัยนะครับ เข้านะครับ372นะครับนี่ครับ อันนี้ติดหลักร้อยนะครับ3นะครับส่วน2ลงหลักหน่วยนะครับทีนี้ก็งวดต่อไปนะครับมาดูวิธีทำครับท่านสมาชิกใหม่ท่าน FC ใหม่นะครับครับเอาวิธีทำไปไว้ทำกันเองนะครับไปย้อนดูนะครับเวลาว่างๆก็หยิบขึ้นมาคิดพิจารณากันดูนะครับเป็นหลักการทางสถิติตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับโปรดใช้ดุลพินิจโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ครับวิธีทำมันเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> ประธานอภัยนิดนึงครับ ฝนตกปล่อยๆอย่างนี้แพ้อากาศครับผม ให้ใช้ เลข3ตัวครั้งที่1นะครับ3ตัวครั้งที่1เลยนะครับอย่างงวดนี้3ตัวครั้งที่1ก็คือ602นะครับ602ก็ให้เอาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยของครั้งที่1นะครับมาตั้งครับ6แล้วก็ลบด้วย1นะครับ6ลบ1เหลือ5นะครับ6ลบ1นะครับก็จะเหลือ5นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับโอ้ประธานไปปากกาหยิบผิดอีก <laughs> ครับ5นะครับก็ยืดไปเลยครับ6นะครับ7นี่ครับ นี่ครับสูตรนี้นะครับครับให้เอาหลักร้อยครั้งที่1นะครับหมุนครั้งที่1ตักครั้งที่1ครับได้602นะครับเอาหลักร้อย6วางป้องครับลบด้วยเลข1นะครับก็จะ6ลบ1ก็เหลือ5ครับ5 6 7นะครับก็มาวางตรงนี้ต่อเลยนะครับ ครับก็พิจารณาดูกันนะครับว่าจะเดินต่อไหมนะครับงวดวันที่1นะครับพฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับงวดต่อไปนะครับ1พฤศจิกายน 2564 ได้ 567 นะครับรอครับรอนะครับว่าจะมาไหมนะครับ ส่วนสูตรนี้ได้ 901 นะครับไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกันนะครับสูตรแรกนะครับสูตรนี้นะครับได้ 901 สูตรนี้ได้ 567จะเป็นแบบไหนจะมายังไงนะครับทีนี้มาดูหลัก10ครับชนหลัก10 2สูตรปังๆนะครับผ่านมาฉลุยฉลุยทุกงวดครับ FC ถามหาเยอะที่สุดเลยครับ <coughs> ก็มาดูกันตรงนี้นะครับ สำหรับ ชุดนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ผมก็ย่นระยะเวลามาให้เหมือนกันนะครับก็เริ่มจาก งวดที่ออก 272 นะครับ นี่ครับใช้2สูตรนะครับอันนี้ครับเป็นปักหลัก10นะครับปักหลัก10นะครับปักหลัก12สูตรนะครับสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับชนกันแล้วก็จะมาปังปังปังแบบนี้เลยนะครับ3ตัวมั่ง2ตัวมั่งนะครับนะครับจะได้แบบนี้นะครับ อย่างงวดนี้ก็ได้3ตัวนะครับ ออก72นะครับติด7นะครับออก79นะครับติด7นะครับ ออก72อีกติด7ครับออก61ติด6นะครับปักหลัก10นะครับชนชุดนี้นะครับชนเด่นชุดนี้ปักหลัก10ครับ17ก็ติด1นะครับ25ติด2นะครับ61ติด6ครับ50ติด5ครับ75นะครับติด7ครับ35ออกก็ติด3นะครับงวด71นะครับก็นี่ครับ ติด7นะครับแล้วงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ16ตุลาคม2564นะครับ เลขที่ออกนะครับ3 7 2นะครับติด7นะครับนี่ครับงวดที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับทำได้2ตัวนะครับปักหลัก10ชนกันแล้ว6กับ7ครับ ทีนี้งวดต่อไปครับ งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่1นะครับพฤศจิกายนนะครับ2564นะครับ1พฤศจิกายน2564นะครับสูตรที่1ทำได้4 5 6 8นะครับสูตรที่2ทำได้5 7 8 9 0นะครับครับ2สูตรนี้ชนกันที่เลขอะไรนะครับมาดูกันครับชน2ตัวอีกครับงวดนี้นะครับ ก็จะชนที่5นะครับ5เห็นแล้วครับ1ตัวนะครับ5นะครับ4ไม่มี5มีแล้วนะครับ6ไม่มีนะครับ7 7ไม่มี8อีกตัวครับนี่ครับ วันที่1พฤศจิกายนนะครับ2564นะครับครับแคปเอาไว้ดูกันนะครับท่านสมาชิกนะครับชนหลัก10บนนะครับ ทั้ง2สูตรนี้ชนได้5กับ8นะครับครับ5กับ8ครับสำหรับท่านสมาชิกเก่าก็คงรู้ดีแล้วล่ะครับเพราะว่า ผมให้สูตรเป็นประจำทุกคลิปนะครับ อย่างงวดที่แล้วผมก็ให้ไปแล้วนะครับ FC เก่าเขารู้ดีแล้วนะครับก็คงจะพากันคิดเพลินไปแล้วตอนนี้ครับ <laughs> สำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามาใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับกับผมให้นะครับสูตรอยู่ตรงนี้ครับ <coughs> ครับมาดูวิธีทำสูตรวิธีทำสูตรก็สูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับก็ให้ใช้หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้ครับใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้หลักร้อยบนคือ3นะครับกับ3นะครับหลักหน่วยบนคือ2นะครับก็มาบวกกันก็เป็น5ก็วางแล้วครับป้องนะครับแล้วก็บวกด้วย2ก็เป็น7นะครับแล้วก็เป็น8เป็น9เป็น0นะครับตามนี้นะครับร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับเท่ากับ5นะครับเอา5วางป้องครับบวก2ก็เป็น7นะครับแล้วก็เป็น8เป็น9เป็น0นะครับสูตรนี้สำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับสูตรทางด้านนี้นะครับ ก็ ให้ใช้หลัก10ครั้งที่3นะครับ ใช้หลัก10ครั้งที่3ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่4นะครับ ประธานอภัยนะครับหลัก10ครั้งที่3บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3นะครับครับ10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3นะครับงวดนี้ก็คือ295นะครับครั้งที่3นะครับเลขที่ตักครั้งที่3ก็คือ295นะครับ295ก็เอา9บวก5นะครับก็จะได้เท่ากับ14นะครับ14ก็เอา4วางเลยครับ4 5นะครับแล้วก็6นะครับแล้วก็บวก2เป็น8นี่ครับตามนี้นะครับตามนี้ท่านสมาชิก ที่เข้ามาใหม่ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับตามนี้นะครับครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับท่านสมาชิกครับยังมีครับยังมีนะครับ สำหรับท่านที่เรียกร้องถามหาว่าอาจารย์ แล้วไอ้สูตร ปักหลักสิบบน2ตัวทำไมไม่บอกสูตรยังครับยังตอนนั้นผมยังขอเพื่อนอาจารย์ที่โคราชยังไม่ทันได้แนะนำมาให้นะครับก็ส่งแต่สูตรมาให้ผมดูนะครับ ทีนี้ครับมาพร้อมวิธีทำแล้วครับมาเฉลยให้แล้วนะครับตอนนี้นะครับเฉลยให้แล้วครับตามคำเรียกร้องตามคำขอของ FC นะครับวันนี้ผมจะมาเฉลยให้ จะเป็นแบบนี้ครับ ครับอันนี้ก็ เป็นหลักสิบนะครับท่านสมาชิกนะครับเป็นปักหลักสิบ2ตัวนะครับมาตัวนะครับ61ติด6นะครับ17ติด1นะครับ25ติด2นะครับ61ก็ติด6อีก50ติด5นะครับ75ติด7นะครับ35ติด3แล้วก็71ก็ติด7อีกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ออก372ติด7ครับ ครับนี่ครับส่วนอันนี้2ตัวตลอดเลยนะครับปักหลักสิบนะครับงวดต่อไปนะครับงวดต่อไป1พฤศจิกายนนะครับ1พฤศจิกายน2564นะครับ <coughs> ประธานไปครับทำได้4กับ5นะครับครับนี่ครับปักหลัก10บนนะครับ2ตัวนะครับ4กับ5เอาละครับทีนี้ครับเอาละครับทีนี้ครับเราจะเห็นแบบ สวยๆแล้วครับปักหลัก10บน4กับ5นะครับ ทีนี้ก็เอาวิธีทำไปเลยครับสำหรับ FC เก่านะครับ แฟนเก่า <laughs> สมาชิกเก่านะครับขอกันจังเลยนะครับสูตรนี้นะครับมาเฉลยแล้วนะครับวันนี้ครับผมนำมาเฉลยให้แล้วนะครับ ก็ให้ใช้นะครับ ครั้งที่3นะครับครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่3นะครับตักครั้งที่3นั่นเองครับก็คือ295นะครับครั้งที่3 295ก็เอา5เอา9มาบวกกับ5นะครับคือเอา10มาบวกหน่วยนะครับ10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3นะครับก็เอา9บวก5ก็เท่ากับ10 เท่ากับ14นะครับเอาเฉพาะเลข4ตัวท้ายวางปั้งนะครับ4แล้วก็5นี่ครับแค่นี้เองครับอ้าวแคปไว้ดูกันครับทีนี้ให้ตามคำเรียกร้องแล้วนะครับท่านสมาชิก FC นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่เอาไปเลยนะครับเอาไปเลยครับทีนี้นะครับก็มาดูกันครับว่า2สูตรนี้เป็นยังไงนี่ครับเห็นแล้วครับ สวยหรือไม่สวยมาหรือไม่มาอันนี้ให้ท่านสมาชิกให้ท่าน FC นะครับใช้ดุลพินิจพิจารณากันเอาเองนะครับท่านสมาชิกครับ ใช้ดุลพินิจพิจารณากันเอาเองนะครับสูตร2ตัวปักหลัก10ได้4กับ5นะครับสูตรชนเด่น2สูตรได้5กับ8นะครับ ชนกันปังที่เลข5นะครับมาไม่มานะครับวันที่1พฤศจิกายนเรามารอดูกันนะครับแล้วก็ใกล้ๆวันออกผมจะมาสรุปชุดจับคู่ให้อีกนะครับครับงวดที่แล้วกับผมก็ให้เอา6กับ7นะครับแล้วก็ไปใส่กับ1 2 3นะครับครับบางคนก็โชคดีนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่โชคดีเพราะว่าผมไปจัดชุดเดียวให้เป็น6 3นะครับครับ ครับก็ตามนี้นะครับ1พฤศจิกายนนะครับครับปักหลัก10นะครับ ชุด2ตัวเด่นได้4กับ5นะครับหลัก10ชุดชนเด่นได้5กับ8ชนกันที่เลข5ดังปั้งเลยนะครับ <laughs> ครับมาไม่มารอดูกันวันที่1พฤศจิกายนนะครับสำหรับท่าน FC นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดติดตามกระผมไว้ด้วยนะครับเท่านินจาพารวยนะครับถ้าหากว่าท่านชอบแนวทางของกระผมนะครับก็กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อความรวดเร็วของข้อมูลข่าวสารนะครับกระผมลงไปปุ๊บท่านก็จะเห็นป้องขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ